เดิมเดิม วงแรกก็แค่
ตอนนี้ได้เวลาที่ นาคณัฐวุฒิหรือนาคตั้มนะครับพร้อมพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ้านโขกช้างน้อย เราก็จะมาที่วัดคลองแคเหนือในขณะนี้นะครับ
นักข่าวกับคนนักข่าวนักข่าวเนี่ยนักข่าว นักข่าวไล่สด
นี่คือบรรยากาศช่วงที่ นาคณัฐวุฒิหรือนาคตั้มพร้อมพ่อแม่แล้วก็ทาง ญาติพ่อแม่พี่น้องจะ แห่นาครอบอุปสมบทนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเริ่มพิธี ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่มาร่วมงานวันนี้
เอาอย่างอื่นโหแล้วดีแล้ว